มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศบคเผย เหตุต่ออายุพรกฉุกเฉิน เหตุผลที่ต่อพรกฉุกเฉินนะคะ จากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิดในประเทศไทยตอนนี้นะคะ พบผู้ติดเชื้อน้อยลงมากค่ะ แต่ยังคงพบผู้ติดอยู่นะคะ จึงจำเป็นต้องหามาตรการมารองรับไม่ให้โควิดกลับมาแพร่กระจายได้อีกนะคะ ล่าสุดนะคะวันที่ 22 พฤษภาคม 2563 นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิดหรือว่าศบค แถลงว่ากรณีที่เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช นั้น ได้เสนอวาระพิจารณาการขยายการประกาศพรกฉุกเฉิน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายนด้วยเหตุผล 3 ข้อก็คือ 1. ต้องการเอกภาพความรวดเร็ว ความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานกลางในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เนื่องจากพรบไม่เพียงพอต้องประกอบกับกฎหมายอีกกว่า 40 ฉบับนะคะ ซึ่งต้องมาอยู่ใต้พรกฉุกเฉิน ถึงจะปฏิบัติการป้องกันโรคได้ นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำนะคะว่าการขยายพรกฉุกเฉินนั้น เพื่อความมั่นคงด้านสาธารณสุขเป็นจุดหมายหลักค่ะ 2. เป็นการรองรับในการระยะต่อไปนะคะ เพราะว่าประเทศไทยนั้นอยู่ระหว่างการกำหนดมาตรการผ่อนปรน ที่จะมีระยะ 3 และ 4 นะคะ ซึ่งมีความไม่ปลอดภัยสูงกว่าการผ่อนปรนในระยะที่ 1 และ 2 ดังนั้นจะให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน แต่ว่าพฤติกรรมไม่ปลอดภัยสูงกลับมามันไม่สมดุลกัน จึงต้องสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นนะคะ และจำเป็นต้องให้มีมาตรฐานและมาตรการทางกฎหมายเพื่อกำหนดการบริหารจัดการ ให้เหมาะสมกับการผ่อนปรนในระยะต่อไปค่ะ 3 นะคะ สถานการณ์การแพร่กระจายของโควิดยังไม่สิ้นสุดนะคะ หลายประเทศยังคงมีการแพร่กระจายแล้วก็มีการติดสูงอยู่ แม้ไทยจะดำเนินการผ่อนปรนครบทั้ง 4 ระยะแล้วก็ตาม ก็ยังต้องเตรียมความพร้อมในการเปิดประเทศมาตรการทางกฎหมาย และแผนบริหารจัดการวิกฤตเพื่อรองรับความปลอดภัยค่ะ ถ้าไม่มีกฎหมายคุมตัวเลขที่สูงในต่างประเทศจะไหลมาที่ไทยได้ ที่ประชุมศบคจึงเห็นชอบให้เสนอคณะรัฐมนตรีครม.ขยายการประกาศใช้พรกฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนในสัปดาห์หน้านะคะ ศบคเผยเหตุต่ออายุพรกฉุกเฉิน คาดมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 3 เริ่ม 1 มิถุนายน ขอให้ทุกคนทำตามกฎด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ